ดวงประจำวันวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเหมือนเดิม วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 29 ของเดือนมิถุนายนซึ่งตรงกับขึ้น4ค่ำ เดือน 8 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้หรือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน การฟังนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดี ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอ รวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหางานทำก็จะมีการสะดุดได้ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีเราก็จะมีโชคมีลาภสำหรับในวันนั้น วันนี้เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์กันก่อนว่า เป็นอย่างไรท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรวันนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกไปจาก บ้านหรือว่าไปหางานทำในช่วงของวันนี้ก็ในช่วงของ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคล ควรหาติดเนื้อติดตัวติดตนไว้นั่นก็คือเลข37 37จะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานเรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะเหน็ดเหนื่อยจะมีงานยุ่งยาก สำหรับวันนี้ท่านจะต้องทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงและหยาดเหงื่อแรงงาน งานที่ท่านทำก็ย่อมจะมีความสำเร็จแต่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้อาจจะอยากได้โน่น หรืออาจอยากจะได้นี่จะทำให้ท่านนั้นมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนท่านก็จะมีรายรับสลับเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ติดขัดอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จในเรื่องของความรักความใคร่ ก็จะดีวันนี้ถ้าหากว่าท่านเจอหรือว่าท่านเพิ่งคบกัน ในช่วงของวันนี้จะดีจะมีของขวัญของฝากมาให้ท่าน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์สำหรับวันนี้ว่าเป็นอย่างไร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้เลิกผานาที เลิกที่ดีเหมาะกับการออกไปจากบ้านหรือว่าไปหางานทำไปเสี่ยงโชค ในช่วงของ3 โมงเช้าถึง4 โมงเช้า ในช่วงนี้ถือว่าเป็นโชคที่เป็นฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านท่านจะมีโชคมีลาภและเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้คือเลข 48 48 นี้ควรจะมีติดเนื้อติดตัวไว้ หรือว่า ซื้อทิ้งไว้ท่านจะมีโชคมีลาภในวันข้างหน้า ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านทำอะไร ในช่วงของวันนี้จะมีโชคมีลาภอีกด้วยท่านจะได้งานที่ดีมีชื่อเสียงธรรมในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆช่วงนี้มีทั้งรายรับและก็รายจ่ายเพราะฉะนั้นการจ่ายก็ให้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะมีการจ่ายมากจ่ายน้อย ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ในเรื่องของความรักในวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะมีคนรักที่อบอุ่นจะไว้ใจได้ทำอะไรก็จะมีความสุขทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือกันได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็ได้ท่านจะมีโชคอีกเช่นเดียวกันเลิกผานาทีเลิกที่ดีในช่วงของวันนี้ก็คือในช่วงของ 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาจะเหมาะกับการออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารวันนี้คือเลข 8 กับเลข 4 84 จะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านในช่วงของวันนี้การเงินก็มีเงินหมุนเวียนเข้าอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย ในช่วงนี้ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของคนรักวันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดระวังในเรื่องของการพูดการจาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้หรืออาจจะมีความเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้า แปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัว ในวันนี้ก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้การเสี่ยงดวงก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีวันนี้ก็ในช่วงของ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นฤกษ์ผานาทีเหมาะกับการออกไปจากบ้านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวันนี้เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธก็คือเลข 7 กับเลข 1 7 1 2 ตัวนี้จะเป็นเลขที่ดีเป็นเลขที่นำโชคนำลาภมาให้กับท่านที่เกิดอยู่ในวัน พุธในวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการค้าขายท่านจะค้าขายอะไร ในวันนี้จะมีผลดีกับตัวของท่านท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ในเรื่องของคนรักก็ดีเอาอกเอาใจทำอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสี เหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกไปเสี่ยงดวงหรือไปหาโชคหาลาภนั่นก็คือในช่วงของ 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีในวันนี้ เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสก็คือเลข 95 9 กับ 5 จะทำให้ท่านนั้นมีโชคใหญ่อาจจะร่ำรวยท่านได้แล้วจะ มีที่เรียกว่าเงินมีทองเข้ามาหาท่านท่านจะร่ำรวยโดยที่เรียกว่ากระทันหันหรือว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้คนรักคนใกล้วันนี้ ระวังในช่วงของตอนเย็นอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเปรียบเสมือนลิ้นกับฟันย่อมกระทบกันได้ แต่ก็ไม่เป็นไรความรักของท่านก็จะราบรื่นไปอีกเหมือนเดิม นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือหางานทำ ก็ในช่วงของ6 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ก็คือเลข35 35ถ้ามีติดเนื้อติดตัวท่านจะร่ำรวยเรียกว่าท่านจะรวยโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ว่าได้ เลขนี้จะถือว่าเป็นเลขที่เป็นมงคลนั่นก็คือเลข35ให้ท่านมีติดตัวไว้ในเรื่องของการงานวันนี้ทำงานให้ท่านระวังแต่หากว่าทำรวม กันหลายคนก็อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความรักความใคร่ก็ถือว่าดีวันนี้เอาอกเอาใจพูดจาดีให้คำปรึกษาได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นคือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีในช่วงของวันนี้ก็คือในช่วงของ8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และเลขที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือเลข91 9 กับ 1 จะนำโชคนำลาภให้ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ มีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีวันนี้ทำอะไรก็มีความสำเร็จงานที่ท่านทำนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันทำงาน งานที่ท่านทำนั้นย่อมมีผลดีและมีความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่าย ในวันนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็รู้สึกว่าจะดีไม่ค่อยจู้จี้ไม่หงุดหงิดทำอะไรก็ใจเย็นๆในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ใน วันเสาร์นั้นก็ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่าน วันนี้จนครบ7วันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนนึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมา นึกถึงทองก็ให้ไหลมากองเพราะฉะนั้นให้ท่าน มีโชคมีลาภต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี